สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ งาน Thai Festival ที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำไมยังฮิตไม่เลิกเลย จัดมาตั้ง ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับ จากเสียงตอบรับจริง ๆ เลย คอมเมนต์จากคนที่ไปงานมา ทั้งที่โตเกียวนาโกย่า จากข้อมูลที่เราเอ่อรวบรวมมาครับ
ใช่ค่ะ งานนี้ยังแบบว่าได้รับความนิยมสูงมากๆจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะที่โตเกียวเนี่ยเอ่อคนเข้าร่วมประมาณ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น ได้เลยค่ะ ตัวเลขนี้ไม่น้อยเลยนะคะ มันสะท้อนเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาสนใจวัฒนธรรมไทยเราจริง ๆ บรรยากาศนี้คึกคักมากค่ะ
งั้นเราเริ่มที่บรรยากาศกับธีมงานก่อนเลย ที่โตเกียวปีนี้เขามาแนว Creative Thailand เน้นไอเดียสร้างสรรค์ แล้วก็มีททท จัดธีมย่อยเป็นงานวัดด้วย ตรงนี้feedback เป็นไงบ้างครับ
การจัดแบบงานวัดนี่เหมือนช่วยให้คนญี่ปุ่นได้สัมผัสความเป็นไทยมากขึ้นไปอีกนะคะ ควบคู่ไปกับไอเดีย Creative Thailand ภาพรวมๆนี่คนชอบนะคะ มีคอมเมนต์บอกว่าเหมือนเอ่อวาร์ปไปเมืองไทยเลย ทั้งทั้งๆที่อยู่กลางโตเกียวนะคะ แล้วในงานก็คือครบเครื่องจริง ๆ ทั้งร้านอาหารของขายของฝากงานฝีมือ มีบูธ Amazing Thailand ด้วย แล้วก็นวดแผนไทยก็มีค่ะ
อืม ครับ แล้วเรื่องที่แบบดึงดูดคนสุดๆ อย่างเวทีการแสดงล่ะครับ เห็นว่าศิลปินไทยไปเยอะเลยนะ แอล วาย เค Scrubb Chris Singto Pixie มี บี เอ็น เค สี่สิบแปด ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ด้วย แฟนๆ ว่าไงบ้างครับ
โอ้โห เสียงตอบรับดีมาก ๆ ค่ะ โดยเฉพาะคอมเมนต์จากแฟนคลับนี่ชัดเจนเลย อย่างแฟนคลับ Scrubb บางคนบอกว่าเหมือนฝันเป็นจริงเลยได้ดูวงโปรดที่ญี่ปุ่น หรือหลาย ๆ คนก็ชมศิลปินกลุ่มอื่น ๆ ว่า น่ารักเก่ง คือมันเห็นพลังของเพลงของศิลปินจริง ๆ นะคะ ในการเชื่อมวัฒนธรรม
มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยแน่ ๆ ครับ เรื่องกิน คอมเมนต์เรื่องนี้เยอะมากกอก เอาทุเรียนก่อนเลย ฮือฮาสุดๆ มีคนญี่ปุ่นลองครั้งแรกบอกว่า นุ่ม หวาน สด อร่อย ดีใจมากที่หากินได้ในงานนี้
น่าสนใจนะคะ ทั้งที่ราคาอาจจะสูงนิดนึงชิ้นละเป็นพันเยนได้ แต่คนก็ยังต่อคิวซื้อกัน มันก็สะท้อนว่าเขายอมจ่ายเพื่อประสบการณ์หรือความอร่อยแบบอืมต้นตำรับจริง ๆ นอกเหนือทุเรียนนะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วง ผัดไทยข้าวซอย ส้มตำ ไก่ย่างนี่คนก็ชมเยอะ อย่างที่นาโกย่านี้มีคนคอมเมนต์ว่าผัดไทยอร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มถูกใจเลยค่ะ
มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ อย่างที่คนที่บอกว่า กินอาหารไทยเยอะจนหายคิดถึงเมืองไทยไปเลย หรือบางคนซื้อใบกะเพราสด จากงานกลับไปทำผัดกะเพรากินต่อที่บ้าน อันนี้คือแบบต้องอินจริง
ใช่ค่ะ แสดงว่ารสชาติมันต้องโดนใจมาก
ไอ้เรื่องที่คนยอมจ่ายแพงเพื่อทุเรียนเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองต่ออาหารไทยในญี่ปุ่นได้บ้างครับ
ๆ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือ มันอาจจะสะท้อนว่าอาหารไทยตอนนี้ได้ไม่ได้ถูกมองแค่เป็นแบบอาหารต่างชาติราคาถูกอีกต่อไปแล้ว แต่เหมือนถูกยกระดับให้เป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ที่คนญี่ปุ่นเขาพร้อมจ่ายเพื่อคุณภาพ เพื่อความเป็นของแท้ โดยเฉพาะผลไม้หากินยากอย่างทุเรียนสดเนี่ยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ นอกจากของกินแล้วช้อปปิ้งก็คึกคักไม่แพ้กันนะ เห็นคอมเมนต์พูดถึงกางเกงช้างเยอะมากที่เขาเรียกกันไทยแพน
ใช่เลยค่ะ กางเกงช้างนี่ฮิตจริงจังมาก นอกจากนั้นก็พวกยาดม เครื่องแกง สินค้าโอท็อปต่างๆ แล้วก็มีของเก๋ๆด้วยนะ มีคนคอมเมนต์ถึงต่างหูไม้รูปต้มยำกุ้ง บอกว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เพราะดีไซน์มันแบบโดดเด่นไม่เหมือนใครจริง ๆ ค่ะ
แต่ที่พีคสุดๆเลยนะ คือมีคอมเมนต์บอกว่าเห็นมีขายรถตุ๊กๆในงาน แล้วข้อมูลบอกว่าขายได้จริงทุกปีด้วย โอ้โห ซื้อตุ๊กๆกลับบ้านนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทำไมคนถึงตัดสินใจซื้อของใหญ่ขนาดนั้นในงานเทศกาลล่ะครับเนี่ย
อาจจะแบบว่าเป็นความหลงใหลในความเป็นไทยมากๆ บวกกับบรรยากาศงานที่มันพิเศษสุดๆ จนทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อแบบไม่คาดคิด หรืออาจจะมองว่าเป็นการลงทุนของสะสมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะเรื่องนี้
นอกจากของกินของขายแล้วบรรยากาศโดยรวมปฏิสัมพันธ์ของผู้คนล่ะครับ มีคอมเมนต์น่าสนใจอื่นๆอีกไหมครับ
มีคำชมเยอะมาก เรื่องความเป็นมิตร รอยยิ้มของคนไทยตามบูธต่างๆ ค่ะ แล้วก็เรื่องการจัดการขยะ ที่เขาชมว่าทำได้ดีเยี่ยม มีแยกขยะชัดเจน ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้มันช่วยสร้างความประทับใจโดยรวมได้เยอะเลยนะคะ
จริงด้วยครับ มีคอมเมนต์บอกว่าถึงคนจะเยอะอากาศจะร้อน แต่ก็สนุกมากๆ บางคนถึงกับบอกว่าอยากให้จัดนานๆเป็นอาทิตย์เลย แล้วก็มีกิจกรรมเสริมอย่างตอบคำถามชิงรางวัลลุ้นตั๋วเครื่องบินที่บูธสถานทูตด้วย แสดงว่าผู้จัดเขาใส่ใจรายละเอียดจริง ๆ
ถ้าให้สรุปภาพรวมจากเสียงตอบรับทั้งหมดนะคะ จะเห็นเลยว่าไทย festival ในญี่ปุ่นเนี่ย ที่มันประสบความสำเร็จต่อเนื่อง ก็เพราะมันมอบประสบการณ์ที่มันมากกว่าแค่การมาเดินงาน กินข้าวดูโชว์ แต่มันคือการสร้างความรู้สึกผูกพัน ความประทับใจ การเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทยจริง ๆ ซึ่งมันก็สะท้อนผ่านคอมเมนต์ดีๆ เหล่านี้แหละค่ะ
อืม ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ไอ้พลังจริง ๆ ที่ดึงดูดคนได้มหาศาลขนาดนี้ บางทีอาจไม่ใช่แค่สินค้า อาหารหรือโชว์อย่างเดียว แต่อาจจะเป็นประสบการณ์ร่วม ความรู้สึกผูกพันที่คนมีต่อวัฒนธรรมไทย หรืออาจจะเป็นความทุ่มเทของคนที่มางานเอง ที่แบบเดินทางไกลมา หรือยอมจ่ายซื้อตุ๊กตุ๊กกลับบ้านเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ